ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับ และเช่นเคยพวกเราก็พร้อมนำเสนอเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจให้ทุกคนได้รับชมกัน ถ้าหากใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเรา และถ้าพร้อมแล้วก็ไปเข้าสู่เรื่องราวกันเลยครับ หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนากองทัพอากาศอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือการจัดหาและพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ชื่อของ เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม หรือที่กองทัพไทยตั้งฉายาให้ว่า Black Scorpion แมงป่องดำ ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของกำลังรบทางอากาศไทย เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม เป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่น เอฟ เอ ห้าสิบ Golden Eagle ที่หลายประเทศใช้งานมาแล้วทั้งเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและประเทศอื่นๆ แต่สำหรับเวอร์ชันที่ไทยได้รับในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการอัปเกรดที่ก้าวกระโดดทั้งระบบเรดาร์ อาวุธระบบการบินและเทคโนโลยี cockpit ทำให้ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกหรือเครื่องบินโจมตีเบาเหมือนเดิม แต่กลายเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์เต็มรูปแบบที่พร้อมปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีภาคพื้นดิน การสกัดกั้นรวมถึงการลาดตระเวนทางอากาศ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม ยังคงรักษารูปทรงแบบเดียวกับ ที ห้าสิบ เอฟ เอ ห้าสิบ เดิม ซึ่งเป็นการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก เอฟ สิบหก Fighting Falcon โดยมีขนาดเล็กกว่าน้ำหนักเบากว่าแต่ความคล่องตัวสูงมาก ปีกขนาดกระทัดรัดตัวลำยาวสมส่วนรูปทรงเพรียวลมทำให้มีสมรรถนะทางอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยม สิ่งที่โดดเด่นคือการเคลือบสีดำพิเศษที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้ในรุ่น Black Scorpion ซึ่งช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์บางส่วน และยังให้ความรู้สึกดุดันน่าเกรงขามเมื่อจอดอยู่บนรันเวย์หรือแม้กระทั่งขณะบินอยู่บนท้องฟ้า ถ้ามองในมุมเครื่องยนต์ เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่สิบ ซี จี อี หนึ่งศูนย์สอง ที่ให้แรงขับมหาศาลสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกินแมค หนึ่งจุดห้า หรือมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถเข้าสกัดเป้าหมายได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศทำให้ขยายรัศมีปฏิบัติการใกล้กว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร เพิ่มศักยภาพในการลาดตระเวนระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเข้าสู่ห้องนักบินภายใน เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม ความแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าก็ยิ่งชัดเจนมาก cockpit ได้รับการออกแบบใหม่เป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบ multifunction display ทั้งด้านซ้ายและขวารวมถึงจอกลางสำหรับระบบยุทธวิธี นักบินจะได้สัมผัสกับ interface ที่ทันสมัย มีระบบ เอช ยู ดี แบบ สาม มิติที่สามารถฉายภาพข้อมูลการบินและการรบขึ้นที่กระจกตรงหน้า ทำให้นักบินไม่จำเป็นต้องละสายตาจากสนามรบ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ Helmet Mount Display ที่ทันสมัยนักบินสามารถเล็งอาวุธด้วยการหันศีรษะไปยังเป้าหมาย เพิ่มความเร็วและความแม่นยำในการโจมตีได้อย่างมาก เก้าอี้นักบินเป็นแบบ Zero Zero Ejection Seat ที่ช่วยให้สามารถดีดตัวออกจากเครื่องได้อย่างปลอดภัยแม้ในสภาวะความสูงต่ำหรือความเร็วต่ำ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับนักบิน คอกพิทออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้นักบินรู้สึกสะดวกสบายแม้จะต้องปฏิบัติภารกิจเป็นเวลานาน ระบบอาวุธของ เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เครื่องบินรุ่นนี้รองรับอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลาง เช่น เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้นแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์และ จี พี เอส เช่น เจ ดี เอ เอ็ม จี บี ยู สามสิบแปด รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือแบบ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ ฮาพูนทำให้สามารถโจมตีได้ทั้งทางอากาศ พื้นดินและทางทะเลอย่างครบวงจรปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร ก็ยังติดตั้งเป็นอาวุธประจำลำเพื่อการสู้รบระยะไกล หนึ่งในจุดเด่นที่สุดคือการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีระยะตรวจจับมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้า ระบบ electronic warfare และระบบป้องกันตนเองแบบอัตโนมัติช่วยเพิ่มความอยู่รอดให้กับเครื่องบินเมื่อต้องเผชิญกับขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม ด้านราคา เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม ที่ไทยได้รับในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีมูลค่าตกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะไม่เพียงแต่ราคาถูกกว่าเครื่องบินขับไล่หลักอย่าง เอฟ สิบหก หรือกริเพนแต่ยังมีระบบที่ทันสมัยพอจะปฏิบัติภารกิจแทนกันได้ในหลายสถานการณ์ ไทยเองวางแผนที่จะใช้ เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม เป็นกำลังหลักเสริมกับ เอฟ สิบหก และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า กริเพน ทำให้กองทัพอากาศมีความยืดหยุ่นและสมดุลในด้านงบประมาณ สำหรับการบำรุงรักษา เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม มีข้อได้เปรียบตรงที่เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ใช้บุคลากรและค่าใช้จ่ายในการดูแลน้อยกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ การจัดหาอะไหล่และการฝึกซ่อมบำรุงก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเกาหลีใต้ให้กับไทย ทำให้กองทัพไทยสามารถดูแลเครื่องบินเหล่านี้ได้เองในระยะยาว ภาพรวมแล้ว เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม Black Scorpion ของไทยถือเป็นเครื่องบินที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของประเทศอย่างยิ่ง ด้วยสมรรถนะที่ครบถ้วนราคาไม่สูงเกินไปและสามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพอากาศได้ทั้งในเชิงป้องกันและเชิงรุก อีกทั้งยังช่วยให้ไทยมีบทบาทที่โดดเด่นมากขึ้นในภูมิภาคอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องน่านฟ้า การมีส่วนร่วมในภารกิจร่วมกับประเทศพันธมิตร หรือแม้แต่การแสดงศักยภาพในงานแสดงทางทหารระดับโลก ดังนั้น เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องบินรบรุ่นใหม่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าและการพึ่งพาตนเองของกองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และชื่อ Black Scorpion ก็สะท้อนถึงพลังความคล่องแคล่วและความน่าเกรงขามที่พร้อมจะปกป้องท้องฟ้าของไทยในทุกสถานการณ์ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม Black Scorpion ปี สองพันยี่สิบหก ที่เราได้หยิบยกมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงความพิเศษและความสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้มากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ